นี้เราจะมาเล่นแมป อันนี้นี่เอง เรามาเล่นกันเลย ตอนแรกเราก็ เล่นเพิ่งจะวันนี้นี่เองนะคะ เราก็ จะถึง เอ้ยไม่ใช่ เราจะเล่นถึงด่าน70เลยนะคะ ทุกคนก็รอดูกันเลย แล้วก็เพิ่งจะมาด่านนี้ เพิ่งจะถ่ายนะคะ เพิ่งคิดออกได้ว่าต้องถ่ายคลิปแล้ว แล้วก็ไปดูเราเล่นกันเลย ทุกคนก็ดูไปนะกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแบบ ไม่รู้สิทำอะไรเหมือนกัน ก็ ดูเราเล่นไปแล้วกัน เราฟังเราพูดไปด้วย เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเหมือนกัน ดูเราสิ บอกเลยว่า เราเพิ่งเล่นวันนี้ หรือคือเราไม่เคยถ่ายคลิปแล้วพูดไปเลย นี่คือคลิปแรก เลยนะเนี่ย ตกอีกแล้ว ตกรอบแรกแล้วหนึ่ง มาดูกันทุกคน ผ่านไหม เราก็ไปเล่นกันต่อเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นด่านที่ง่ายที่สุดสำหรับเราแล้วนะคะ ด่านนี้ เราก็รอ ทุกคนดูนะคะ เราก็มาลองเล่นอันนี้กัน เราก็ทุกคนอย่าไปลืมเล่นกันนะทุกคน สนุกมาก เราก็กระโดดไปเรื่อยๆนะคะ เรากระโดดไปเรื่อยๆเลย เราก็ตก เป็นไงล่ะ ตกไปแล้วหนึ่งกลุ่ม เราก็ไป เอาใหม่ สู้ใหม่ แล้วก็ไปเลยไปเลย เย้ ผ่านแล้ว กระโดดไปเรื่อยๆ กระโดดรัวมากเลย มันก็ค่อยๆเล็กลง มันก็ง่าย ดีที่มันแบบ ไม่ใช่ใหญ่ลงใหญ่ลงใหญ่ใหญ่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ไม่ใช่ใหญ่ลง นั่นแหละ เราก็รอ จนกว่าเราจะถึง70นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมดูกันด้วยนะ คนดูหายหมดเลยอ่ะ ไม่เห็นมีใครดู ไม่เห็นมีใคร กด ใจให้เลย หายไปไหนกันหมดด้า เสียใจเนาะ ไม่เป็นไร แล้วก็มาดูคลิปนี้ อย่าลืมกด เอ้ย ไม่ใช่กดไลค์ให้ด้วยแล้วกัน อย่าลืมนะ นี่ผู้ติดตามเราก็7คนแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะ มันก็ไม่เยอะหรอก แต่มันก็ ก็ดีกว่าผู้ติดตามที่แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ นั่นแหละ เราก็ใกล้ถึง70แล้ว นี่ ตอนแรกก็ตกนะ อาจจะไม่ตกหรอก แต่มันตกตรงนั้นก็โชคดีไปไง ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ามันมีตรงนั้น เราก็โดดไปอีกดู นั่นแหละ เราก็เพิ่งรู้ไง ก็โดดไป อันนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็ตก นั่นแหละ แล้วก็ไปเรื่อยๆ นี่แหละทุกคน ความพยายามของเรามีมากแค่ไหน ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเนาะ ขอร้อง ถือว่าขอร้องแล้วกัน แล้วก็ไปดูเราเล่นเลย ตอนนี้เราก็มีเงิน132แล้วนะคะ แล้วก็ดูเราเล่นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จะ70แล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ไปดูเราเล่นกันเลยนะคะ เราก็ผ่านแล้วนะคะ เราก็จะถึงจะ70แล้วนะคะ ถ้าอยากให้เราต่อนะคะ ถ้ามีคนกดไลค์ถึง20อ่ะ จะมาต่อเลย 70ถึง8เอ้ย ไม่เอาดีกว่า 70ถึง100เลย กดเลย กดเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็จะถึง70แล้วนะทุกคน อ่ะ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย กดกระดิ่งด้วยนะ แล้วเราจะไปแล้วนะคะ จะถึง70แล้ว ถึง70แล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย